สวัสดีผู้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ กิจกรรมของเราก็คือ ลากเส้นตามรอยปะตามทิศทางของลูกศรชี้และระบายสีนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี หนึ่ง ดินสอค่ะ สอง สีชมพู สาม สีเขียว แล้วก็สี่ แล้วก็สี่ สีฟ้านะคะ เริ่มเริ่มต้นนะคะ เราจะให้นักเรียนใช้ดินสอ แล้วลากเส้น ลากตามหัวลูกศรนะคะ ลูกศรชี้ลง เราก็จะใช้ดินสอลากลงอย่างนี้นะคะ ลากไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ข้างบน ข้างบนก็จะมีเหมือนกันนะคะ มี มีรอยปะเหมือนกัน ก็ให้นักเรียนลากให้ครบทุกเส้นนะคะ หลังจากที่นักเรียนลากเสร็จแล้ว ต่อไป เราก็จะใช้สีฟ้า สีฟ้าระบายที่ก้อนเมฆ ระบายที่ก้อนเมฆ พยายามผู้ปกครอง พยายามนะคะ นักเรียนอย่าให้ออกนอกเส้น ผู้ปกครองพยายามจับมือลูกๆหลานๆอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ถ้าถ้าออกนอกเส้นของเราก็จะเลอะและไม่สวยนะคะ สอง ต่อไปเราก็จะใช้สีชมพู ระบายที่ตัวน้องหมู น้องหมูนะคะ น้องหมูทั้งสองตัว ระบายสีชมพู อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปใช้สีเขียว ใช้สีเขียวระบายที่กอหญ้านะคะ กอหญ้าใช้สีเขียว ค่ะ ค่ะ โอเค ระบายให้เสร็จตามนี้นะคะ ส่วนผู้ปกครองอยากจะชี้แนะแนวทางลูกหลานว่าสีฟ้าภาษาอังกฤษว่าอะไร น้องหมูภาษาอังกฤษว่าอะไร สีชมพูภาษาอังกฤษว่าอะไร หรือกอหญ้าสีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรก็สามารถเติมให้ลูกหลานได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ